ก็คือพิมพ์คําว่า one box อันนี้นะแล้วก็กดอันที่2เลยรูปนี้นะทุกคนจําไว้ด้วยแล้วก็อันนี้เลยกดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะอันนี้เราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปหน้าเดสก์ท็อปของเราแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยแล้วทีนี้รามาัโหลดเอ้ยกดผิดขอโทษอันนี้นะคะของเราเป็นอันสุดท้ายนะคะที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ก,กระบาดไปเลยค่ะแล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็กดรันเกมค่ะมันก็จะเด้งไปหน้าเกมของเรานะคะเราต้องมีไมค์ครับอยู่ในตัวที่เราจะเล่นนะคะเราต้องมีไมค์ครับอยู่ก่อนแล้วก็กดเพลย์ค่ะรอแป๊บน,นึงนะคะทุกคนแล้วก็กดอันแรกเลยค่ะเป็นอันที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่นะคะทุกคนรอมันก่อนนะคะทุกคนแล้วก็นี่นะคะเราจะเกิดมาแล้วแล้วก็นี่อุ้ยบั๊กแป๊บน,นึงโอเคเราสามารถทุบบล็อกนี้ได้เลยค่ะ บองนี้จะเป็นบองอินฟินิตี้นะคะก็คือจะทุบได้เรื่อยๆแล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาให้เราโอเคนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกทุบเลยค่ะแล้วเราก็จะวางบล็อกได้ปกติเลยคะ่ะเดี๋ยวจะวางให้ดูแป๊บน,นึงนะนี่ค่ะอันนี้เราถ่ายในหน้าจอของน้องเราให้ดูนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยโหลดไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็น IOS ขอบคุณค่ะ